กัมมุนา วัตตีโลโก สัตว์โลก ย่อมเป็นไปตามกรรม ย้อนเวลากลับไปเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ มีสองผัวเมียคู่หนึ่งขายผักอยู่ที่ตลาด ผัวชื่อว่าดำ ส่วนเมียชื่อว่าตุ่น ทั้งคู่ไม่มีลูกด้วยกัน สองผัวเมียช่วยกันทำงานอย่างขยันขันแข็ง จนมีเงินเก็บเงินกำก็มากโขอยู่ ทั้งสองคนดูเหมือนจะมีความสุขดี แต่ก็มีข้อเสียอยู่ว่าในดำน่ะแกเป็นคนที่ชอบกินเหล้า พอเมาเหล้าขึ้นมา ก็มักจะมีอาการหึงหวงเมียอยู่เป็นประจำ เพราะว่าช่วงหลังมานี่มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งอายุ สิบแปด ปีชื่อว่าเอ มาคอยพูดจาตลกเฮฮาอยู่กับตุ่นเมียแกอยู่เสมอ และก็ดูเหมือนว่าตุ่นจะพอใจในตัวของเอมากด้วยเช่นกัน และวันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ หลังจากที่ดำกินเหล้าเมาจนได้ที่แล้ว จึงได้เอ่ยปากพูดกับตุ่นว่า นี่แม่ตุ่น ฉันถามอะไรแม่ตุ่นจริงๆอ่ะ แม่ตุ่นตอบฉันมาตรงๆนะ อะไรเหรอจ๊ะพี่ดำ พี่ดำมีอะไรจะถามฉันแน่ เออแม่ตุ่น ไอเด็กเออ่ะ มันมาหาแม่ตุ่นบ่อยๆ แม่ตุ่นมีใจให้มันหรือเปล่าเนี่ย ฉันจะไปมีใจอะไรให้เอมันละพี่ เออ่ะมันเพิ่งสิบแปดปีเอง ส่วนฉันกับพี่อ่ะจะสี่สิบแล้วนะ เราเนี่ยแทบจะเป็นรุ่นแม่มันเลยก็ว่าได้นะจ๊ะพี่ดำ อืม นี่แม่ตุ่นคิดอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าอ่ะ ก็จริงสิจ๊ะพี่ ฉันจะโกหกพี่ทำไมอ่ะ ก็เวลาที่พี่เห็นในเอมาหาแม่ตุ่นน่ะ พูดจานิดๆหน่อยๆแม่ตุ่นก็หัวเราะต่อกระซิกกับมันพออกพอใจอ่ะ แต่เวลาแม่ตุ่นคุยกับพี่อ่ะแม่ตุ่นพูดไม่ค่อยเพราะเลยอ่ะ พี่เป็นผัวแม่ตุ่นแท้ๆโธ่ ก็พี่ดำมาชอบกินเหล้าเมาไม้พอเมาเสร็จอ่ะก็ชอบพูดจาอย่างเงี้ย ฉันน่ะไม่ค่อยชอบหรอกไอเอมันมา มันก็ชอบมายิงมุก มุกตลกตลกอะจ้ะพี่ ใครฟังก็ต้องขำทั้งนั้นแน่ ฉันน่ะไม่ได้นึกรักใครชอบพออะไรเอมหรอก โถ่ย มีหน้าที่แค่เข็นผักอยู่แค่ตลาด ฉันจะไปเอาอะไรมาละจ๊ะพี่ งานการของเราก็มีแผงผักก็ออกจะใหญ่โต ถ้าไปคว้าไอเอมาทำผัว มีหวังคนในตลาดอ่ะ จะหัวเราะเยาะฉันแน่นอนน่ะ อืม นี่แม่ตุ่นคิดได้อย่างเงี้ยสุดยอดเลย เนี่ย พี่ก็คิดไว้แล้วว่าพี่ต้องคิดมากแน่เลย แม่ตุ่นน่ะคงจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอก ใช่ไหมเล่า ก็ใช่นะสิจ๊ะพี่ดำ พี่อ่ะห้ามคิดเรื่องนี้ได้แล้วนะ แล้วก็ห้ามเอาเรื่องที่ไอเออ่ะชอบมาคุยกับฉันไปเล่าให้ใครฟังด้วย ได้ยินหรือเปล่าพี่ ได้ได้แม่ตุ่น รู้อย่างเงี้ยพี่ไม่เล่าให้ใครฟังหรอก จนเวลาผ่านไปความสงสัยที่นายดำมีต่อไอเอก็ไม่ได้ส่างซาลงแม้แต่นิดเดียวก็เพราะว่าไอเอมันคอยไปหานางตุ่นเมียแกแบบเช้าถึงเย็นถึง พูดจาด้วยกันแต่ละครั้งก็นานแสนนานแถมนางตุ่นเองก็พออกพอใจที่เอเดินทางมาหาตนทุกวันด้วย เนี่ยเอมาหาพี่ทุกวันเนี่ยเอคิดอะไรกับพี่หรือเปล่าอ่ะ เปล่าหรอกครับพี่ตุ่น ผมอ่ะแค่อยากจะเจอหน้าพี่ตุ่นทุกวันแค่นั้นเองนะครับ จริงเหรอ หืมปากหวานจริงๆเลยนะเอเนี่ย โธ่พี่ตุ่น พี่พูดผมปากหวานพี่ตุ่นน่ะเคยชิมปากผมแล้วเหรอครับ ตาย เป็นเด็กเป็นเล็กพูดจาอ้อนล้อแบบนี้กับคนโตได้ไง นี่ถ้าเกิดว่าพี่อ่ะให้เอชิมจริงๆเอจะกล้าชิมหรือเปล่าอ่ะ โธ่พี่ตุ่นถ้าได้ชิมจริงๆก็ดีนะสิครับผมฝันเอาไว้ตั้งนานแล้วนะครับพี่ตุ่น ฝันเรื่องอะไรเหรอจ๊ะเอ ก็ฝันว่าสักวันหนึ่งผมกับพี่ตุ่นน่ะจะได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันจริงๆยังไงล่ะครับ ตายเป็นเด็กเป็นเล็กปากหวานเหลือเกินน่ะแบบเนี้ยคนแก่อย่างพี่อ่ะก็ใจเสียเอาพอดีสิจ๊ะ เออพี่ตุ่นครับ ผมขออะไรพี่ตุ่นสักอย่างได้ไหมครับ ขออะไรอะเอ คือว่าต่อไปถ้าเราคุยกันน่ะ พี่ตุ่นจะพูดเรื่องที่ว่าพี่ตุ่นอายุมากกว่าผมนะครับ ทำไมอ่ะ ทำไมพี่พูดเรื่องนี้ไม่ได้ล่ะจ๊ะเอ คือว่า ผมไม่อยากจะให้เราเนี่ยมีช่องว่างของอายุเป็นอุปสรรคนะครับพี่ตุ่น ตายปากหวานอีกแล้วอะเอเนี่ย เอมาหาพี่ทุกวันแบบเนี้ยเดี๋ยวพี่ก็ต้องหลงรักเอสักวันเข้าจนได้อ่ะ ฉันจะทำยังไงดีเนี่ย เออพี่ตุ่นครับพี่ตุ่นไม่ต้องทำอะไรหรอกครับ ทำไปเราก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีอ่ะ ทำไมเอถึงพูดอย่างเงี้ยเออ่ะชอบมาพูดจาหยอดพี่อย่างนี้ทุกวันเลยอ่ะรู้ไหมว่าบางวันน่ะที่เอมาช้าพี่ก็คอยชะเง้อชะแงดูว่าเอจะมาตอนไหนพี่ก็รอเอนะเนี่ยเอรู้ไหม ครับพี่ตุ่น รอยังไงก็เป็นไปไม่ได้หรอกครับ ทำไมเหรอ ก็เฮียดำผัวพี่ไงครับ แกยังอยู่เป็นตัวเป็นตนอยู่เลยอ่ะ เราคงทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้หรอกครับ อืม จริงๆด้วยอ่ะ ถึงแม้ว่าพี่อ่ะจะชอบเอสักเพียงใดก็ตามอ่ะแต่พี่อ่ะก็ไม่กล้าหักหลังพี่ดำเขาหรอกอย่างน้อยๆพี่ดำอ่ะแกก็เคยลำบากมาด้วยกันกับพี่ จริงไหมเอ จริงครับพี่ ถึงแม้ว่าพี่กับผมอ่ะจะมีจิตสมัครรักใคร่กันแค่ไหนก็ตามเราก็ทำเรื่องผิดๆไม่ได้นะครับ จะเอ ขอบใจเอมากนะที่เออุตส่าห์พูดเตือนสติพี่ นี่ถ้าเกิดวันไหนถ้าพี่ดำแกตายอ่ะ ตกลงว่าเอมาเป็นผัวพี่นะ ครับ พี่ตุ่น ถ้าเมื่อไหร่ที่เฮียดำตาย ผมกับพี่จะเป็นผัวเมียกันนะครับ จ้า <laughs> ดึกแล้วตลกจริงๆเลยอะดำอ่ะ <laughs> แล้วสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้นครับท่านผู้ฟัง เพราะว่าวันหนึ่งหลังจากที่นายดำกินเหล้ากับเพื่อนจนเมาไม้ได้ที่แล้วแกก็ขับมอเตอร์ไซค์คู่ใจหมายจะกลับบ้าน แต่ในระหว่างที่นายดำขับรถจะกลับบ้านนั้นก็ปรากฏว่ามีสิบล้อคันหนึ่งจอดอยู่ข้างถนน โดยอาการมึนเมาหรืออะไรก็ไม่ทราบได้นายดำขับมอเตอร์ไซค์คู่ใจไปอัดท้ายเข้ากับรถสิบล้อ หัวของนายดำก็ไปชนเข้ากับท้ายรถสิบล้อส่งผลให้นายดำเสียชีวิตคาที่ทันที งานศพของนายดำนั้นจัดขึ้นด้วยความเรียบง่ายแขกเหรื่อเพื่อนฝูงและญาติพี่น้องมาร่วมงานกันไม่มากเท่าไหร่นักเนื่องด้วยว่านายดำเป็นคนที่ไม่ค่อยมีสังคมมากมายสักเท่าไหร่นัก หลังจากที่งานศพของนายดำสิ้นสุดลงไอเอก็ได้เดินทางมาหาตุ่นเป็นประจำสม่ำเสมอ ก็ไม่ได้คิดว่าเอจะมาจีบตุ่นหรอกครับเพียงแต่ว่าเอเป็นห่วงตุ่นเห็นว่าตุ่นทำงานแค่เพียงคนเดียวและด้วยความที่ว่ามันคอยไปมาหาสู่ตุ่นสม่ำเสมอมันก็เลยเกิดความเป็นห่วงนั่นเองครับ พี่ตุ่นครับ ว่าไงเอ พี่ตุ่นเหนื่อยหรือเปล่าครับ เหนื่อยอ่ะ ขายของคนเดียวตื่นตั้งแต่ดึกด้วยอ่ะคอยไปรับไปส่งผักแบบเนี้ยพี่เหนื่อยมากเลยจ้ะเอ แล้วพี่ตุ่นทานข้าวหรือยังล่ะครับเนี่ย ก็กินข้าวเช้าไปเมื่อตอนเก้าโมงนี่เองข้าวเพลพี่ยังไม่ได้กินเลยจ้ะ โอ้โหพี่ตุ่นตอนนี้ก็บ่ายสามแล้วนะครับพี่พี่ยังไม่ได้กินข้าวเลยเหรอครับ ใช่เนี่ยพี่คัดกระชายอยู่กะว่าคัดกระชายเสร็จอ่ะพี่ก็จะกินข้าวสักแป๊บนะจ้ะเอ เออพี่ตุ่นครับเดี๋ยวผมไปซื้อข้าวมาให้ แล้วก็พี่ตุ่นก็กินก่อนนะครับเดี๋ยวกระชายเนี่ยเดี๋ยวผมจะคัดให้เอง พอพูดจบไอเอก็เดินไปซื้อข้าวผัดแล้วก็เดินกลับมาหาตุ่น นี่ครับพี่ตุ่นข้าวผัดครับมาพี่ตุ่นไปกินข้าวได้เลยเดี๋ยวผมจะคัดกระชายให้ครับ จ้าขอบใจมากๆเลยนะจ๊ะเอ ไม่เป็นไรครับพี่ตุ่น ผมยินดีช่วยเหลือพี่ตุ่นทุกอย่างเลยครับ พอพูดจบไอเอก็ส่งตาหวานไปให้ตุ่นทันที ไว้เอ ส่งตาหวานมาให้พี่แบบเนี้ยใจพี่แทบจะละลายเลยนะจ๊ะ โธ่พี่ตุ่น อย่าถือสาผมเลยครับ ผมมาเป็นแค่เด็ก ทำได้เต็มที่อ่ะก็แค่ส่งสายตาหวานๆให้พี่ตุ่นแค่นั้นแหละครับ โธ่เอ ทำไมถึงพูดจาดูถูกตัวเองอย่างนั้นล่ะจ๊ะเออ่ะไม่เด็กแล้วนะ ดูสิกล้ามเป็นมัดๆอายุสิบแปดแล้วไม่ใช่เหรอไม่เด็กแล้วอ่ะเลือกตั้งได้แล้วแบบเนี้ยเขาไม่เรียกว่าเด็กแล้วนะจ๊ะเอ โธ่ก็คงจะมีแค่พี่ตุ่นคนเดียวแล้วครับที่มองว่าผมมาโตแล้วส่วนคนอื่นในสายตาเขาก็ยังคิดว่าเอเออ่ะเป็นเด็กอยู่ดีนะครับพี่ตุ่น คนอื่นจะมองยังไงไม่สำคัญหรอกจ้ะเอมันอยู่ที่ว่าเออ่ะจะแคร์ใครมากกว่า หมายถึงอะไรล่ะครับพี่ตุ่น ก็หมายความว่าไม่ว่าใครจะพูดอะไรอ่ะเออ่ะสนใจคำพูดของใคร และคำพูดของใครอ่ะมีอิทธิพลกับเอมากกว่ากันแค่นั้นเองจ้า ถ้าอย่างนั้น คนที่มีอิทธิพลมากในชีวิตของผม ก็คงจะเป็นพี่ตุ่นนะสิครับ เพราะว่าพี่ตุ่นน่ะคอยให้กำลังใจผมตลอดเลย และทุกครั้งที่พี่ตุ่นพูดมันก็เป็นแรงใจให้ผมฮึดขึ้นสู้ได้ทุกครั้งนะครับพี่ตุ่น อืมดีแล้วละจ้า เนี่ยเอพูดอย่างเงี้ยพี่มีความสุขเหลือเกินน่ะเดี๋ยวพี่ขอตัวกินข้าวก่อนนะเดี๋ยวกินเสร็จอ่ะพี่จะมาช่วยเอคัดกระชายต่อนะคะ หลังจากที่เอคัดกระชายและตุ่นก็กำลังกินข้าวอยู่นั้นลุงแป๊ะคนรู้จักกับตุ่นก็เดินทางผ่านมาพอดี อ้าวตุ่นนั่งทำอะไรอ่ะ กินข้าวอยู่จ้ะพี่แป๊ะ อ้าวแล้วนั่นใครอ่ะผัวใหม่มึงเหรอนั่งคัดกระชายอยู่นั่นน่ะ ไว้พี่แป๊ะพูดจาอะไรอ่ะน้องจ้าเอสวัสดีพี่แป๊ะเขาสิ สวัสดีครับพี่แป๊ะ อืมสวัสดีโอ้หันหลังอยู่นึกว่าใครเอเอนี่เองอ่ะอ้าว แล้วไม่ไปเข็นผักเหรอมานั่งคัดกระชายอยู่ที่แผงของเขาเนี่ย อ๋อคือว่าเจ๊ตุ่นเขาไม่มีคนช่วยงานนะครับ ผมก็เลยสงสารแกก็เลยมาช่วยนะครับพี่แป๊ะ อืมดีดี เออพอดีเลยนะ ตุ่นก็ตกล่องไม้พอดีส่วนเอก็ขยันขันแข็งนี่ถ้าเกิดว่าเอได้มาทำงานแทนไอ้ดำมันแล้วก็อืมอย่างเงี้ยตุ่นก็คงจะมีคนช่วยขึ้นคงจะไม่เหนื่อยใช่ไหมล่ะตุ่น <laughs> พอพูดจบเฮียแป๊ะแกก็หัวเราะสะใจออกมาด้วยความชอบใจ พี่แป๊ะพี่หัวเราะอะไรอ่ะหัวเราะแปลกๆยังไงก็ไม่รู้อ่ะ อืมไม่มีอะไรหรอกน่าตุน เข้าใจกันน่าเราอ่ะมันรุ่นราวคราวเดียวกัน มองตาก็รู้ใจ ไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่ใช่ไหมล่ะตุน พูดอะไรก็ไม่รู้พี่แป๊ะฉันไม่เข้าใจอ่ะและสายตามีเลสไนของพี่อ่ะฉันไม่รู้เรื่องด้วยหรอกนะ อืมขอให้จริงเถอะหน้าไอ้ที่ว่าไม่รู้เรื่องอ่ะ พอเฮียแป๊ะแกพูดจบแกก็เดินจากไปทิ้งรอยยิ้มมีเลสไนไว้ให้กับตุ่นแล้วก็เอ เออพี่ตุ่นครับ พี่แป๊ะเขาพูดเรื่องอะไรครับผมไม่รู้เรื่องเลยครับ อย่าไปถือสาอะไรเขาเลยอ่ะเอ เฮียแป๊ะแกมีปากแกก็พูดไปทั่ว ฉายาแป๊ะปากหมาใครๆก็รู้อ่ะ ครับ เพียงแต่ว่าที่เฮียแป๊ะแกพูดอ่ะ ก็ทำให้ผมคิดครับพี่ตุ่น เอคิดอะไรอ่ะ คือผมคิดว่า ตอนนั้นนะครับ ตอนที่เฮียดำแกยังมีชีวิตอยู่อ่ะ พี่ตุ่นเคยพูดว่า ถ้าเกิดว่าเฮียดำแกเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย เราจะมีโอกาสได้อยู่ด้วยกันจริงหรือเปล่าครับ ตาย เอยังจำได้เหรอเนี่ย พี่อ่ะคิดว่าเออ่ะจะจำไม่ได้ซะอีก จำได้สิครับพี่ตุ่น แล้วตอนนั้นน่ะพี่ตุ่นพูดจริงหรือพูดเล่นล่ะครับ ก็ เออยากให้พี่พูดจริงหรือพูดเล่นล่ะ ผมอยากให้พี่ตุ่นพูดจริงๆครับ ทำไมหรอ ทำไมเอถึงอยากให้พี่พูดจริงอ่ะ ก็เพราะว่า เพราะว่า เออ เพราะว่าอะไรอะเอ บอกเธอ อย่าให้พี่ต้องรอฟังคำตอบของเอเลย ผมรักพี่ตุ่นยังไงล่ะครับพี่ตุ่น อุ๊ย คนอะไรมาบอกรักที่แผงผัก เขินจังเลยอะ ไม่ต้องเขินหรอกครับ พี่ตุ่น ผมรักพี่ตุ่นจริงๆครับ แล้วถ้าเกิดว่าพี่ตุ่นอยากให้ผมทำอะไร จะเป็นงานหนักหรืองานเบา หรือว่าให้ผมไปแบกไปหามอะไร ผมก็ยอมทำทุกอย่างนะครับพี่ตุ่น ขอแค่ผมได้อยู่กับพี่ อืม จะดีเหรอจ๊ะ แต่ว่าอายุเราอ่ะ มันห่างกันมากนะจ๊ะเอ ไม่เป็นไรหรอกครับพี่ตุ่น ไม่ถือว่าห่างมากเท่าไหร่หรอกครับ ขอแค่ว่าเรารักกัน เราก็อยู่ด้วยกันได้ เอาเป็นว่าผมจะทำตัวให้แก่ขึ้นมากกว่านี้นะครับ ทำตัวให้แก่ขึ้น เอจะทำยังไงอ่ะ ก็ทำตัวให้แก่ขึ้นก็คือ ทำตัวให้เป็นคนที่มีความรับผิดชอบมากขึ้น ดูแลเอาใจใส่การงาน แล้วก็ดูแลพี่ตุ่นให้ดีขึ้นยังไงล่ะครับ ตาย เข้าใจคิดนะเราอะ แบบเนี้ยพี่ก็หลงรักเอแย่เลยสิ ครับพี่ตุ่น ผมหวังว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ถ้างั้นก็ได้จะเอ ตกลง แต่ว่าต้องรอสักสามเดือนก่อนนะ ทำไมล่ะครับพี่ตุ่น ทำไมต้องรอถึงสามเดือนด้วยล่ะครับ ก็ รอให้งานศพของพี่ดำอ่ะเขาซาซาลงหน่อย เดี๋ยวชาวบ้านน่ะเขาจะลือเอาได้ว่าผัวเพิ่งตาย ก็มีผัวใหม่ซะแล้วอ่ะ พี่ไม่รู้จะเอาหน้าไว้ที่ไหนนะจ๊ะเอ ครับพี่ตุ่น ถ้างั้นก็เอาอย่างนั้นก็ได้ครับ รอให้ทำบุญร้อยวันให้กับเฮียดำซะก่อน แล้วเราก็ค่อยผูกข้อไม้ข้อมือกันดีหรือเปล่าครับ ดีจะดำ ตกลงตามนี้นะจ๊ะ หลังจากนั้นเวลาผ่านไปสามเดือน หลังจากที่ทำบุญร้อยวันให้กับไอ้ดำแล้ว เอกับตุลก็ได้ผูกข้อไม้ข้อมือและตกแต่งกันถูกต้องตามประเพณีทุกอย่าง ถึงแม้ว่าจะเป็นงานแต่งเป็นแค่งานเล็กๆแต่ทั้งคู่ก็มีความสุขมากที่บรรดาแขกเหรื่อและเพื่อนฝูงมาร่วมงานกันอย่างเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว หลังจากที่แต่งงานกันไปแล้วทั้งคู่ก็มีความสุข ตุ่นเองก็ยิ้มอย่างมีความสุขตลอดทั้งวันจนชาวตลาดเห็นเข้าก็ต่างวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา เนี่ยเอ็งเห็นหรือเปล่าอ่ะอีตุ่นน่ะได้ผัวใหม่อ่ะยิ้มแย้มแจ่มใสทั้งวันเลยฮะเขาว่าสงสัยไปเจออะไรดีๆแล้วล่ะเว้ย นี่แกก็อย่ามัวไปว่าแต่เด็กมันน่ะแกก็ต้องหัดเอาอย่างเด็กมันมั่งนะดูสิไอเอขยันขันแข็งทั้งแบกทั้งหามงานหนักมันก็เอางานเบาไอเอก็ไม่เคยขี้เกียจเลยอะกล้ามเป็นมัดๆเหงื่อออกนิดๆน่ะนี่น่าดูจริงๆเลยนะพ่อมึงนะ เออใช่แม่มึงดูสิไอเอน่ะกล้ามมันกำยำดีเหลือเกิน อืมข้าไม่อยากจะนึกเลยว่ากลางค่ำกลางคืนน่ะอีตุนน่ะมันจะรับบทหนักขนาดไหนเว้ย <laughs> ตายแก พูดเป็นเล่นไปได้เดี๋ยวใครมายินเข้านะหาว่าแกลามก มันจะเป็นลามกยังไงล่ะแม่มึงผู้หญิงผู้ชายแต่งงานกันใหม่ๆอ่ะไอ้เรื่องอย่างว่ามันเรื่องธรรมดาเว้ย อีตุนน่ะมันก็ตกล่องไม้ผัวตายมันก็ต้องมีความเหงาอยู่แล้วอ่ะส่วนไอ้เอมันก็เป็นเด็กหนุ่มอายุแค่สิบแปดสิบเก้าเองอืมวัยอย่างนี้ละมึงเอ้ยกำลังทีเด็ดเลยแหละ ทีเด็ดอะไรของแกอ่ะ ก็ทีเด็ดเรื่องอย่างว่านะสิสมัยข้าอายุสิบแปดสิบเก้าคืนนึงอ่ะ สี่ห้าเลยนะแม่มึง สี่ห้าอะไร ลูกไปเยี่ยวเหรออืมพูดจาอย่างนี้ใจร้ายเหลือเกินน่ะ แกก็รู้นี่ว่าสี่ห้าที่ข้าพูดถึงอ่ะข้าหมายถึงอะไรอ่ะ <laughs> อุ้ยพ่อมึงนี่ทะลึ่งเหลือเกินน่ะไม่เอาละไม่พูดเรื่องอย่างนี้ด้วยแล้วอ่ะ แต่ดูสิเอาจริงๆนะไอ้เออ่ะผัวอีตุนน่ะขยันจริงๆเป็นเด็กเป็นเล็กแต่เอาการเอางานเหลือเกินความรับผิดชอบก็สูงเนี่ยเห็นมันทุกวันเลยตีสามมันมาตลาดมาขึ้นผักลงผักอ่ะ ดีกว่าไอ้ดำตอนที่มีชีวิตอยู่ด้วยนะ อืมข้าก็ว่าอย่างนั้นแหละเนี่ยอีตุนเนี่ย มันเลือกผัวไม่ผิดเลย ถึงแม้ว่าไอเอเนี่ยมันจะอายุยังน้อยแต่ไอเนี่ยมีความรับผิดชอบสูงจริงๆ ข้าว่าในอนาคตน่ะ อีตุนกับมันน่ะลืมตาอ้าปากได้แน่นอนเลย ผัวเมียขยันช่วยกันทำช่วยกันหาอย่างเงี้ยยังไงข้าว่าก็รวยทั้งนั้นน่ะ ชาวบ้านวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาเรื่องข้าวใหม่ปลามันของตุ่นแล้วก็เอแต่สุดท้ายทุกคนที่พูดถึงก็จะสรุปเป็นเสียงเดียวกันว่าที่เอกับตุ่นอยู่กันได้ไม่ใช่เพราะเรื่องอย่างว่าเลยครับท่านผู้ฟัง เรื่องอย่างว่าถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่สำคัญของหนุ่มสาวเป็นเรื่องที่สำคัญของข้าวใหม่ปลามัน แต่ชีวิตคู่ไม่อาจจะอยู่ได้หากผัวและเมียคนใดคนหนึ่งขี้เกียจและอีกคนหนึ่งขยันเจ้าเอถึงแม้ว่ามันจะเป็นแค่เด็กหนุ่มแต่ก็มีความขยันหมั่นเพียรเป็นทุนคงจะเป็นเพราะสาเหตุนี้แหละครับ ที่ทำให้ตุ่นเลือกมันเป็นผัว เป็นยังไงบ้างล่ะเจ๊เอ วันนี้ ทำงานเหนื่อยหรือเปล่าจ๊ะ ไม่เหนื่อยหรอกครับ ว่าแต่ว่าพี่ตุ่นล่ะครับเหนื่อยหรือเปล่า ไม่อะจ้ะ พี่อะห่วงเอมากกว่าเห็นเออะแบกหามทั้งวันเลยสงสารเหลือเกินเนี่ยพี่ว่าจะจ้างคนน่ะมาช่วยเอแบกหามด้วยนะ ไม่ต้องหรอกครับพี่ตุ่นแค่เนี้ยผมทำไหวครับ สมัยก่อนที่เฮียดำอยู่แกก็ทำแบบนี้เป็นเรื่องปกติไม่ใช่หรอครับ ใช่จ้ะแต่ว่ามันไม่เหมือนกันน่ะ เนี่ยเออะทำงานหนักกว่าพี่ดำเขาตั้งเยอะอะ พี่สงสารเหลือเกินจ้า ไม่เป็นไรหรอกครับพี่ตุ่นเอาอย่างนี้ไปก่อน เดี๋ยวเรามีเงินมากกว่านี้หน่อยขยายกิจการขึ้นไปอีกแล้วเราค่อยจ้างพนักงานนะครับ จ้า เอว่ายังไงพี่ก็ว่าตามนั่นแหละ ก็เอเป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วนี่ ครับพี่ตุ่น เราจะช่วยกันทำช่วยกันเก็บแล้วก็ช่วยกันอดออมด้วยนะครับ จ้าเอ พี่อย่าคิดไม่ผิดเลยที่เอาเอมาทำผัว เนี่ยเอรู้หรือเปล่าชาวบ้านนะเขาพูดถึงเราว่ายังไง พูดถึงยังไงเหรอครับพี่ตุ่น เขาอะคิดว่าพี่อะเอาเอมาทำผัวเพราะว่าเรื่องอย่างว่าแค่อย่างเดียวอะไม่มีใครเข้าใจพี่นะจ๊ะเอ ว่าที่พี่เลือกเอเนี่ยเพราะว่าเอเป็นคนดีเป็นคนขยันหมั่นเพียรตั้งใจทำมาหากินนะจ๊ะ ช่างเขาครับพี่ตุ่นเขาไม่เข้าใจก็ช่างเขาครับ ผมว่าให้ความขยันหมั่นเพียรของเราแล้วก็ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับ ชาวบ้านก็คือชาวบ้าน คำพูดทุกคำของชาวบ้านมันเอาเป็นประเด็นไม่ได้หรอกครับ เขาพูดถึงเรายังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็ลืม แต่เราสิครับยังต้องทำยังต้องหาต่อไป ทุกคำพูดของใครๆไม่สำคัญหรอกครับพี่ตุ่น มันอยู่ที่เราสองคนเท่านั้นนะครับพี่ ขอบใจนะจ๊ะเอ ที่เอให้โอกาสพี่แล้วเอก็คอยมาเอาใจใส่ดูแลพี่แบบนี้ พี่ไม่คิดเลยว่าชีวิตผู้หญิงแบบพี่จะได้รับความรักดีๆแบบนี้จ้า ครับพี่ตุ่น ผมก็ต้องขอบคุณพี่ตุ่นมากๆนะครับ ที่พี่ตุ่นให้โอกาสผมมาดูแลชีวิตพี่ตุ่นนะครับ จ้า งั้นเราจะอยู่ด้วยกันแบบนี้และจะมีความสุขตลอดไปนะจ๊ะเอ ครับพี่ตุ่น เราจะมีความสุขตลอดไปครับพี่ เรื่องราวของตุ่นและเอ เป็นเรื่องราวที่น่าจดจำมากๆครับ ทั้งคู่ถึงแม้ว่าอายุจะต่างกันมาก แต่เขาทั้งสองคนก็ไม่ได้รักกันเพราะว่าอายุหรือหน้าตาแต่ประการใดเลย ทั้งสองคนรักกันเพราะการเอาใจใส่ เพราะการห่วงหาอาทรซึ่งกันและกัน ซึ่งเรื่องนี้ไม่ใช่ว่าเอหรือตุ่นที่โชคดีแต่ประการใดเลยครับท่านผู้ฟัง ท่านผู้ฟังทุกท่านก็สามารถจะมีความสุขได้ไม่ต่างจากเอและก็ตุ่น เพียงแต่ทุกท่านต้องรู้จักขยันทำมาหากิน หนักเอาเบาสู้ ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ที่สำคัญก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขและก็สิ่งเสพติดใดๆ และความสุขเหล่านั้นก็จะมาเยือนท่านเอง ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีครับ